วัดไทยไปตั้งอยู่ที่ฟลอริดาเวลาถูกประชาพิจารณ์ทีชาวบ้านเขาถามเนี่ยนะฮะ เขาถาม สวดถึงกี่ทุ่ม แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นวัดแล้วก็ตีสี่ก็ทำขวัญแล้วก็ได้หอนอยู่นั่นนะโอ้ยตายฮะไปอเมริกาเสร็จเขาถือประโยชน์สาธารณะเนี่ยเขามองวัดเป็นกิจการสังคมหนึ่งเท่านั้น สวดถึงกี่ทุ่ม ใช้ไมโครโฟนหรือเปล่า
เอาฟัง
ที่จอดรถมีไหมหลังคาสีอะไร สูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรงงานบัตรกรี มันไม่ใช่แค่ถามว่าทำอะไรนะฮะ ขอโทษทำถึงกี่โมง ใช้น้ำกี่คิว
ตกลง
ใช้รถ6 ล้อหรือเปล่าคนงานเท่าไหร่ มันนิวแซนเราทั้งนั้นแบบหมด
ผมมีเวลาไม่มากจะขอถามว่าถ้าอย่างนั้นมีอะไรไหมที่ไม่ควรทำประชาพิจารณ์
ฮะ
ฟังดูอย่างนี้เนี่ยมันเกือบจะหมดทุกเรื่องไหม
ประเด็นใหญ่ก็คือการจัดการประโยชน์สาธารณะการอนุญาตโรงงานคือการดูแลความสงบสุข พันประโยชน์สาธารณะที่ถูกจัดการเนี่ยนะฮะ มันควรให้ประชาชนสอบถามได้แต่ขั้นตอนจะเข้มจะท่วนจะนานหรือไม่ตรงนี้ดีไซน์ได้
อาจารย์ครับคือในที่สุดมันอาจจะไม่ไปถึงขั้นนั้นเราอาจารย์หมอพูดตั้งแต่ต้นว่ากระบวนการมันมีหลายขั้น ผมนึกในใจสมมุติผมเป็นบริษัทเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยในสังคมไทยที่เปลี่ยนไปเนี่ยเวลาผมจะไปลงทุนสร้างโรงงานขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วผมบอกว่าผมจะสร้างตรงนี้ สิ่งที่ผมต้องทำในอดีตคืออะไรทำสิ่งที่เรียกว่า feasibility studies ว่าคุ้มไม่คุ้ม แต่ในอดีตเนี่ยคุ้มไม่คุ้มคือคิดจากเงินใช่ไหม ต่อไปนี้มันไม่ใช่แล้ว คุ้มไม่คุ้มแปลว่าไอ้คนแถวบ้านเขาจะเอาหรือเปล่า ตัวเองมีเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตกลงกันได้ ตัวเองมีเงินตัวเองมีอำนาจกับฝ่ายราชการก็หมายความไม่ได้หมายความว่ามันจบ
ต้องเริ่มไปคุยกับชาวบ้าน
ตอนนี้มันก็จะเป็น factor ที่เข้ามาคิด มันก็จะไม่ไปถึงกระบวนการประชาพิจารณ์มันจะเป็นระบบของมันเองที่จะคัดเลือกว่าในที่สุดเรื่องใหญ่ ๆ บางเรื่องเนี่ยมันน่าจะมี
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ในประชาพิจารณ์เนี่ย มันถึงต้องมาเกี่ยวกับกฎหมายว่า concept ก็คือการตัดสินใจทางปกครอง นะฮะ ที่กระทบถึงประโยชน์สาธารณะ แต่ถ้าผมปิดโรงงานอาจารย์เนี่ยไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าผมจะอนุญาตตั้งโรงงาน ริมน้ำหรือในซอยเนี่ยมันกระทบ นะฮะตรงเนี้ยแต่ทีนี้ในการพัฒนาของมันเนี่ย ผมคิดว่าสำหรับบ้านเรา นะฮะคงจะต้องมีจังหวะ
ครับ
ที่จะออกแบบ นะฮะไล่ไปเรื่อยๆทำตรงนั้น
ผมขอยกตัวอย่างกันแล้วกันได้ไหมครับว่าอย่างนี้ควรทำประชาพิจารณ์หรือไม่นะครับเพราะว่าจะได้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะยุบสภาเวลาไหนที่จะเหมาะในการยุบสภา ต้องทำประชาพิจารณ์ไหม
อันนี้ คงไม่น่าจะเกี่ยวไม่น่าจะ
ไม่ต้องนะครับเอาผมต้องยกตัวอย่างอะไรให้มันไปให้ที่สุดก่อน
ครับ extreme
ทำไมไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่
อาจารย์เอาหลักอะไร
มันก็มีผลกระทบต่อสาธารณะ
อาจารย์เอาหลักอะไรมา
มันเป็นเรื่องของ decision หลายๆอย่างนะฮะที่ผมคิดว่า มันอยู่ที่ว่าเราประชาพิจารณ์นั้นอาจารย์จะทำยังไง จะเปิดห้อง ให้ใครจะมา
ว่าเวลาไหนเหมาะสม
ประชาพิจารณ์เพราะมันคนทั่วประเทศนะ
อัน นี้เป็นดุลพินิจโดยแท้ศัพท์เขาเรียก เป็นดุลพินิจโดยแท้ในทางการเมืองของนายกรัฐมนตรี แต่การที่จะบอกว่าโรงงานบัตรกรีแบบนี้มาตั้งในซอยผมเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ อันนี้ไม่ใช่ดุลพินิจโดยแท้
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นดุลพินิจ
เป็นดุลพินิจที่ต้องอธิบายได้ ว่าโรงงานนี้มี pollution หรือเปล่าการขนเป็นยังไงพวกนี้เป็นเรื่องของข้อมูล
แล้วอาจารย์รู้ได้ไงว่าเป็นดุลพินิจโดยแท้ของนายก
เอ้า
ก็ตามกฎหมายอย่างเดียวอาจารย์ก็ยึดกฎหมายอย่างเดียวได้ไง
อาจารย์ยังไม่เข้าใจคำว่าดุลพินิจโดยแท้เลยซ้ำไป ดุลพินิจโดยแท้คือดุลพินิจที่ไม่ต้องอธิบาย
พูดกับนักกฎหมายต้องระวัง
มันเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองแต่อยู่ดีเราบอกตั้งโรงงานตรงนี้เหมาะสมแล้วเนี่ยคุณต้องอธิบายได้
โอเคตกลงยุบสภาไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ การรวมบัญชีของธนาคารแห่งประเทศไทยต้องทำไหม รวมบัญชีต้องทำไหมครับ ว่าไง
การ
หลวงตาบัวแกบอกต้องทำแน่อะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์จะเอาผู้ การใดที่ตัดสินใจบนข้อมูล กระทบต่อผู้มีส่วนได้เสียชัดเจน นะฮะแล้วจำเป็นต้องมีการรับฟังนี่คือธรรมชาติของเรื่อง ถ้าอาจารย์ตัดสินใจว่าตำบลนี้หมู่บ้านนี้ต้องเป็นแหล่งโน่นแหล่งนี่โรงงานตกตั้งตัวนี้มันชัดเจนเป็นรูปธรรมหมด ถ้า รวมบัญชีหลวงตาบัวใครคือผู้มีส่วนได้เสีย ประเด็นที่จะประชาพิจารณ์คืออะไร
ผมขออนุญาตเรียนนี้
ข้อมูลตรงไหนที่ต้องการตรวจสอบ
นะ
ฟังดูไม่จำเป็นใช่ไหมครับหมอว่าไง
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าถ้าเรามองว่าประชาพิจารณ์คือการปรึกษาหารือ ใช่ไหมก็ไม่เห็นเสียหายจะปรึกษาหารือดีซะอีกจะได้รับข้อมูลจากทุกๆแห่งแต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ว่าข้อยุติแล้วจะรวมหรือไม่รวมบัญชีต้องเข้าใจ คนที่เข้ามามีส่วนร่วมตรงนั้นก็ต้องเข้าใจว่าคุณนำมาแสดงเหตุผลอ้อรวมไม่ดีรวมดีไอ้ที่รวมเนี่ยรวมกันยังไง
ครับ
คือ
อาจารย์
มันเกิดคอนฟ lict ทางด้าน Data หรือเปล่ามันข้อมูลนั้นนะบัญชี1บัญชี2บัญชี3อันนี้รวมอันนี้ไม่รวมแต่เวลาพูดรวมไปหมดเลยมันก็เลยทำให้เกิด
คือ
ไม่
ความ
อาจารย์
เป็นไรผมไม่ต้องการหาข้อสรุป
ขัดแย้งครับ
ไม่
ครับ
ต่างกันได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
อาจารย์ตรงนี้สำคัญนะ เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าถ้าเราจะมองการประชาพิจารณ์เป็นการปรึกษาหรือทำไมจะทำไม่ได้ เอาอีกแล้ว ประชาพิจารณ์ที่ถามนี่มันประชาพิจารณ์อะไรครับประชาพิจารณ์แล้วแต่จะพูดและให้ความหมายกันตามอำเภอใจหรือประชาพิจารณ์เฉพาะเจาะจงที่อยู่ในพระบัญญัติประชาพิจารณ์ ถ้าอาจารย์ถามว่าการรวมบัญชีเนี่ยควรมีการปรึกษาหารือไหมผมบอกโอเค
บัญญัติยังไม่ออกมาอาจารย์
ควรมีการชี้แจงไหมควรให้มีการไต่ถามไหมโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์บอกว่าเป็นประชาพิจารณ์ตามกฎหมายประชาพิจารณ์เนี่ยขอโทษ
อาจารย์กำลังจะบอกกฎหมายควรจะรวมด้วยไง
ไม่ ทำนี่ถูกฟ้องได้นะแล้วต้องเป็นขั้นเป็นตอนข้อมูลต้องพร้อม
โอเค อาจารย์ก็ต้องฟังว่าคุณหมอกำลังบอกว่าต้องรวมด้วยอยู่ในพระราชบัญญัติที่วุฒิจะต้อง
คุณหมอพูดงั้นเหรอฮะ
ควรจะรวมไงก็
ควร
ควรถ้างั้นการใช้กระทง
ไม่ได้บอกว่าต้องควรฮะแต่ต้องเขียนให้ชัดเจน
การใช้กระทง การใช้โฟมเป็นกระทงลอยกระทงด้วยโฟมเนี่ยมันควรทำหรือไม่ทำ
มันเถียงกันตรงไหน ฮะ
มันไม่รู้ดิผมต้องเอารูปธรรมอ่ะ
มันเถียงกันตรงไหน มันเถียงกันแค่ว่าโฟมเนี่ยกำจัดได้ไม่ได้ที่จริงนี่มันคิดแค่นี้มัน อาจารย์คนประชาพิจารณ์อาจจะบอกเฮ้ยเอ็งโง่ สิ่งที่เขาประท้วงก็คือการผลิตโฟมไม่ใช่การกำจัดโฟม เอาแล้วเถียงอะไรอีกไหนกรรมการตัดสินดิ
คุณหมอว่าไง
แล้วไปพิจารณ์อะไรกันตรงนี้ผมไม่
อันนี้
ผมเห็นด้วยนะว่า
เข้าใจ
บางประเด็นเนี่ยเราคงจะต้องชัดเจนนะฮะชัดเจนว่าเรา ครอบคลุมถึงอะไรบ้างมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เอ๊ะนะว่า ก็ที่ทะเลาะกันเนี่ยมันคนทะเลาะคนละมุมคนละเรื่องเดียวกันใช่ไหมฮะคนหนึ่งบอกว่าใช้โฟมไม่ดีคนพูดถึงเรื่องการกำจัดโฟมมันไม่ใช่เรื่องที่ ทุกคนเห็นด้วย
อาจารย์คี
นะว่าใช้โฟมไม่ดีอีกคนก็เห็นด้วยว่าการจัดโฟมกำจัดโฟมเนี่ยกำจัดง่าย
มอยู่นี้อาจารย์
นะ
ผมไม่ทราบอาจารย์รับกันหรือเปล่านะให้นิยามกันไปอะไรต่ออะไร มันเป็น concept ทางกฎหมายรับไหม มันเป็น the right to be heard สิทธิที่รับการรับฟังจากผู้ที่จะเสียหายจากประโยชน์สาธารณะ พวกนี้ต้องได้รับการรับฟังอย่างยุติธรรม ไอ้โฟมเนี่ยเป็นนโยบายเฉยๆแล้วไหนใครเสียหายใครกระทบ ไหนอยู่ไหนไม่มี ตอนนี้เป็นเรื่องว่าจะมาตั้งโรงงานในซอยผม จะเอาหาดของผมมาตั้งโรงแยกแก๊สของพวกนี้เขาใช้ประชาพิจารณ์มันเป็น the right to be heard
เอาล่ะ ถ้าอาจารย์จะพูดเมื่อไหร่เชิญตามสบายนะไม่ให้เขาสู้กันนะ
นี่หลักอยู่ตรงนี้ฮะ อาจารย์ถามไปเรื่อยก็ถามได้หมดแต่ concept มันอยู่ตรงนี้
เอาถ้างั้นเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทล่ะ กระทบไปหมดเลยการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทเนี่ยพลเอกชวลิตเมื่อวันที่2กรกฎาคมปี 40 เปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทอย่างนี้ต้องทำประชาพิจารณ์ไหม
การวินิจฉัยสั่งการทางปกครอง นี่ศัพท์เทคนิคนะอาจารย์นะที่เขาจะใช้ประชาพิจารณ์เนี่ย
ชอบขู่ด้วยศัพท์
ชอบ
เอา
เทคนิค
ขู่ด้วยกฎหมาย
ไม่ใช่ที่ มันมีตำแหน่งของมันนะอาจารย์ หมายความว่าการ
โอ้นักกฎหมายนี่มันมีเป็นช่องเป็นรูนกเลยเหรอเรื่องนี้เข้ารูนี้เรื่องนี้เข้าช่องนี้เหรอ
เอ้า มันกฎหมาย เป็นผู้ จัดวางว่าเรื่องนี้เรื่องอะไร สังคมจัดการกันทีละเรื่องทีละเรื่อง นะฮะ เรื่องการลดค่าเงินบาท
อืม
นะฮะ
กระทบ
ตรงนี้เป็นนโยบาย
อ้าวก็กระทบ
ของประเทศทั้งหมด
ก็กระทบอ่ะ
นะฮะ แต่ประชาพิจารณ์เป็นการให้ความเป็นธรรมต่อผู้ที่เสียหายจากประโยชน์ของรัฐโดยอ้างประโยชน์สาธารณะ แล้วไปทำให้เขาเสียหายตรงนั้นตรงนี้
อ๋อตกลงค่าเงินบาทไม่ต้อง
ท่านอาจารย์ครับ
ครับ
เอาผมให้หลักตรงนี้ล่ะ
คือ ผมใช้หลักกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับ ซึ่ง อาจารย์ฟังก่อน หลักกระบวนการมีส่วนร่วม สิ่งที่กระบวนการมีส่วนร่วมทำไม่ได้คือการที่จะต้องตัดสินใจรวดเร็ว ใช่ไหม
อืม
การใจรวดเร็วเนี่ยผมกำลังยืนผ่าตัดอยู่เอ๊ะผมจะผ่าต่อดีไม่ดีเนี่ยผมไปทำประชาพิจารณ์นี่คนไข้เป็นไง ตายไหม ผมจะยิง
อืม
ยกกำลังเข้าไป ตีข้าศึกเนี่ยผมบอกขอทำประชาพิจารณ์ก่อน
มันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าครับ
ไม่ได้ เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจทันทีนั้นใช้กระบวนการมีส่วนร่วมไม่ได้เพราะไม่เกิดผลดีเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกับการลดค่าเงินบาทนั้นต้องตัดสินใจทันทีเพราะถ้ายืดเยื้อเรื้อรังไป
ครับ ครับ
ผลดีผลเสียมันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับแล้วมันมีคน
ครับ
มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้น
ส่วนได้ส่วนเสียเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปใช้ไม่ได้
ครับพอเข้าใจ
ฟังดูเนี่ยผมคิดว่าความขัดแย้งหลักเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่ากระบวนการประชาพิจารณ์ในประเทศไทยเนี่ย เป็นสองอย่างพร้อมๆกัน อย่างหนึ่งคือเป็นกระบวนการช่วยกันตัดสินใจ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกระบวนการจัดการกับความขัดแย้งไปในตัว เพราะฉะนั้นพูดทีไรมันพูดต่างกันทุกทีอะ
อืม
ถ้าพูดว่าเป็นกระบวนการตัดสินใจเนี่ยอาจารย์แก้วสรรที่พูดไว้ก็ชัดเจนนะครับว่าใครตัดสินใจรัฐบาลตัดสินใจก็จบไปแต่ถ้าเป็นกระบวนการแก้ไขความขัดแย้งมันก็มีกระบวนการมีส่วนร่วมหลายอันผมคิดว่าภาพซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมนั่งคิดเวลาอาจารย์ถามเป็นเรื่องๆไปเนี่ยคำถามที่อาจารย์ถามมามันเป็นรูปธรรมแต่มันเป็นรูปธรรมเกินไปอ่ะ
อืม อ้าว
มัน
ไม่งั้นจะมันเข้าใจเหรอ
เป็นรูปธรรมเกินไปจนกระทั่งเวลาที่จะตอบเนี่ยหลายเรื่องอย่างเช่นการตัดสินใจทางการเมืองของรัฐเนี่ยถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็ต่างจากการกำหนดโครงการ นะครับโครงการใหญ่ๆที่รัฐจะต้องรับผิดชอบนี่เพราะผมคิดว่าอาจารย์แก้วสรรก็ถูกเพราะว่ามันมีตัวมี หลักกฎหมายซึ่งซ้อนอยู่
เปิดคาเฟ่จนถึงตีห้าถึงจะปิดตีห้าได้เนี่ยอย่างนี้ต้องทำประชาพิจารณ์ไหม
ตรงนี้เป็นการตัดสินใจใช้อำนาจตามพระบัญญัติ ควบคุมสถานบริการ อาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วสั่งการลงไป นะฮะ กระทบถึงผู้ประกอบการ
แล้วกระทบเพื่อนบ้านข้างๆด้วย
ในหลายประเทศ นะฮะ เดิมทีประชาพิจารณ์เนี่ยใช้กับส่วนได้เสียในเรื่องประโยชน์สาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม แต่นานาประเทศต่อไปก่อนนั้นเนี่ย
จะใช้ตรงนี้ด้วย
เขาจะแล้วแต่เขาจะขยับไปถึงไหน นะฮะถ้าอย่างเรื่องการออกกฎเกณฑ์ข้อบังคับ ซึ่งกระทบกับผู้ประกอบการเนี่ย ถ้าเป็นอเมริกากับสหรัฐเนี่ย ใช้ประชาพิจารณ์ด้วย
อย่างนี้ใช้ในสหรัฐอเมริกา
ใช้ประชาพิจารณ์ด้วย
แต่พระราชบัญญัติของไทยยังไม่ได้ลง
รัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าการตัดสินใจที่กระทบถึงส่วนได้เสีย ด้านสิ่งแวดล้อมนั้นหรือส่วนได้เสียสำคัญอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด เพราะในการออกกฎหมายประชาพิจารณ์คราวหน้าบ้านเราเนี่ย เราก็ต้องมาเผชิญกับปัญหานี้ ว่าส่วนได้เสียอื่นใดเนี่ย นะฮะเราจะขยับไปถึงไหน
ขออีกตัวอย่างได้ไหม